นิทานพื้นบ้านเรื่องเณรน้อย มีหลวงพ่อองค์หนึ่งจำพรรษาอยู่กับเณรน้อย นานๆจะมีพระต่างถิ่นมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง วันนี้มีพระต่างถิ่นมาเยี่ยมหลวงพ่อ เณรน้อยนึกสนุกขึ้นมา คิดหาวิธีที่จะให้ตัวเองสนุกและมีความสุขที่สุด พอคิดได้แล้ว ก็วิ่งไปรับสิ่งของที่พระต่างถิ่นหิ้วมาฝาก เณรรับย่ามและสิ่งของ แล้วจึงพูดกับพระต่างถิ่นว่า หลวงพี่ครับ หลวงพี่ต้องทำใจหน่อยนะครับ มีอะไรหรือเณร พระต่างถิ่นถาม เณรน้อยได้พูดว่า หลวงพ่อผมหูตึงแบบสุด พูดแทบจะไม่ได้ยิน ต้องตะโกนคุย ไม่เป็นไร คนแก่ก็งี้แหละ พระต่างถิ่นกล่าว เสร็จตามแผนเณรน้อย แล้ววิ่งสุดๆไปหาหลวงพ่อที่กุฏิ หลวงพ่อกล่าวว่า เณรน่าจะมีสำรวมบ้างนะ วิ่งได้ไงเป็นเณร เณรน้อยกล่าว หลวงพ่อครับ ของอย่างนี้ต้องรีบรายงาน อะไรกัน หลวงพ่อกล่าว เณรน้อย คือว่ามีพระต่างถิ่นมาเยี่ยมหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบ ก็ธรรมดา เณรน้อยก็ตอบอีก เปล่าครับ องค์ที่มานี่แกหูตึง หลวงพ่อต้องตะโกนคุยนะ หลวงพ่อ หลวงพ่อบอกไม่เป็นไรดีแล้ว ที่บอกไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อย เณรน้อยเข้าไปแอบดูผลงานของตัวเอง พระต่างถิ่นพอมาถึง ก็ตะโกนด้วยเสียงอันดังแบบสุดๆ พระต่างถิ่น เป็นไงหลวงพ่อสบายดีหรือเปล่า หลวงพ่อได้ยินก็นึกสงสารว่าอายุยังน้อยไม่น่าจะเป็นคนหูตึง นี่แสดงว่าต้องหูตึงแบบสุดๆ หลวงพ่อจึงตะโกนกลับไปด้วยเสียงอันดัง หลวงพ่อตอบว่าสบายดี แล้วท่านเป็นอย่างไรบ้าง พระต่างถิ่นก็ตะโกนตอบออกมาว่าสบายดี หลวงพ่อตอบว่างั้นก็ดีแล้วขอให้เจริญในธรรม หลวงพ่อคุยนานเข้า ชักเหนื่อยจึงพูดเบาๆว่าน่าเสียดายความรู้ก็ดีพรรษาก็มากแต่กลับหูตึง พระต่างถิ่นได้ยิน กระผมไม่ได้หูตึงท่านนั่นแหละหูตึง หลวงพ่อรู้ทันทีว่าโดนเณรแกล้งเข้าแล้วจึงพูดว่าช่างเถอะ พระต่างถิ่นก็เลยงง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราทำอะไรแล้วเราชอบเราสนุก แต่คนอื่นเดือดร้อน ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamKaye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ